โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Nazarick Server ไต้หวันนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่ม skin กันนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอสุ่มตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่งเออ เผื่อได้ของดี อ่าโอเค เกลือ โอเค กิจกรรมใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟไต้หวันก็เป็นกิจกรรมสุ่ม skin เนาะแบบที่เราเคยได้สุ่ม skin ของตัว Demiurge อันนี้นะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ skin ก็ถามว่าคุ้มไหม เออ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เท่าที่ดูมา <laughs> เออ มันแพงด้วยนะครับ แล้วมันไม่ค่อยคุ้มด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะกดให้ดูด้วยแหละว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้มาอีกแล้ว มาเดี๋ยวเรามากดดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือเคยมานะสำหรับของทางเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ C เนาะ อ่ะ มาดูกันว่าจะกดได้กี่ครั้งนะ ของเราเนี่ยน่าจะกดได้ประมาณสามครั้งนะ แล้วก็จะต้องเติมเงินแล้วทีเนี้ยอ้าวอันนี้ก็คือกดได้สองครั้งเหรอเออเหมือนเหมือนกันแหละเนาะ ก็ต้องเติมเงินเหมือนกันนะครับ กิจกรรมอื่นๆมีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่าไม่มีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ การตีบอสนะตีบอสตอนนี้ก็คือเป็นสามตัวนี้แล้วอ่าเดี๋ยวผมตัวนี้เลยแล้วกันเนาะตัวนี้ผมไม่ได้แปลมา <laughs> เดี๋ยวค่อยแปลแล้วกันตัวนี้อ่ะเอาติดไว้ก่อนเนาะอย่าทำให้ทีเดียวนะครับ กับน้องน้องเสือเลยจะได้แบบเป็นคลิปเดียวกันเลย จะได้ไม่ต้องไป แยกคลิปเนาะอ่ะโอเค วันนี้เรามาสุ่มตู้นี้ดีกว่านะครับ อ่ากดครั้งแรกเนี่ยฟรีนะครับ เราใช้ศูนย์เพชรในการกดปุ๊บ ไปครับสุ่มการ์ด อ่ะได้เป็นกล่องหัวใจมา อันนี้ถือว่าถือว่าดีนะ อืม แต่ว่าของโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเกลือเลยนะครับ ค่อนข้างเกลือ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามากดกัน ปุ๊บ อันนี้กดแบบรัวๆเลยนะ โอ้โห ได้แต่ C ครับ หมดไปแล้วนะเจ็ดร้อยกว่าเพชร อ่ะ เรียบร้อยครับ กดครั้งแรกนะครับเจ็ดร้อยกว่าเพชรอ่ะเจ็ดร้อยสี่สิบเพชรอ๋อแสดงว่ากดเจ็ดร้อยสี่สิบเพชรหมดเลยนะ หกหนึ่งหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสามสามหกสามเก้าสี่สิบประมาณสี่สิบเอ็ดครั้งเนาะเออถ้าผมนับไม่ผิด ประมาณสี่สิบเอ็ดครั้งอ่ะทุกคน ต้องกดสี่สิบเอ็ดครั้งโอ้โห ก็เอาประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยสี่สิบเนี่ยเอาไปคูณอืม โอ้โหคือแบบหมดเยอะเหมือนกันนะถ้าเราอยากจะได้ skin อ่ะก็แนะนำว่าถ้าใครเป็นสายฟรีก็ข้ามไปด้วยกันเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกสักประมาณสองครั้งแล้วกันเนาะ โอ้โหคือแบบ ไม่คุ้มนะที่จริงอะของข้างในก็ไม่มีอะไรดีเลย เออไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ โอ้โห คือ คือเกลือ <laughs> เกลือยับมารอบสุดท้ายนะ เปลืองเพชรมากสำหรับกิจกรรมนี้ ก็ไม่ต้องมา เอ้ย โอ้โห ได้เป็นการ์ดนี้ครับ การ์ดนี้ต้องเอาไป ไปแลก skin นะครับ สะสมเพื่อไปแลก skin อ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ผมได้มานิดนึงแล้วนะ อ่า ร้านค้าอยู่ไหน ร้านค้า skin อ่า อันนี้เติมเงิน เฮ้ย ร้านค้า skin หายไปไหนอะ ร้านค้าที่เราสามารถเอา นี่ไง ตรงนี้นะครับ ผมได้มา ยี่สิบ นะ ต้องใช้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงเอาเรื่องนะสำหรับ skin ของเกมนี้เนาะ อืม ก็ไม่ควรไป ไม่ควรไปสุ่มนะ กิจกรรมเนี้ย เอาเพชรไปสุ่มกาชาคุ้มกว่าเนาะ อันนี้ก็มีตู้ในส่วนของตู้ออร่ากับตัวของมาเล่ร่างนี้ด้วย ผมขอสุ่มนิดนึงแล้วกัน ไป ผมอยากได้ตัวออร่าเรนเจอร์ เอามา เอามาใช้งานดูว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับสำหรับทีมติดไฟฟ้าช็อต โอ้โห ผมการันตีเหลือ เจ็ดสิบแปด เลยนะ สุ่มสักเล็กน้อยแล้วกัน เผื่อจะได้ โอเค ไป โอ้โห ได้มาเล่ <laughs> โอ้ สุ่มแบบออกง่ายอยู่นะ สุ่ม ยี่สิบ ครั้งออกอะ่ะ แต่ดันเป็นมาเล่ครับผม อ่ะ อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน โอ้โห คือแบบเรทแบบ อื้อหือ หลุดไปตัวอื่นไง ผมอยากได้ตัวของออร่าไง อ่ะ แต่ก็โอเค ก็ยังดีนะครับ ยังได้ ยังได้ตัวมาเล่มา อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้สุดไปเลย อ่ะ จะได้แบบไม่ต้องทำไอดีนี้ไว้แล้ว อย่าไปเล่นเซิร์ฟใหม่ก็ได้ มันก็มีเพชรแจกเยอะเหมือนกัน โอ้โห อ่ะ ประมาณนี้นะ โอ้โห หลุดเป็นตัวมาเล่มาครับ อยากได้ออร่า แต่ว่ามาเล่มาก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมในการเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ